สวัสดีค่ะ วันนี้เอ็มจะมาสอนการนุ่งโจงกระเบนอย่างนี้นะคะ ขั้นแรกเลยเนี่ยผ้าที่เอ็มใช้นะคะ จะเป็นผ้า4เมตร แล้วก็เป็นผ้าไหมที่นิ่มหรือใครจะไม่ใช้ผ้าไหมก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ นิ่มหรือไม่นิ่มก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ เป็นผ้าไหม4เมตร ที่เอ็มใช้ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะคะ แบ่งครึ่งให้ได้เท่ากันนะคะ การแบ่งครึ่งถ้าใครยังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวเอ็มสอนทีเดียวเลย ก็คือ จับปลายมันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลูดเข้ามา ลูดเข้ามาเรื่อยๆค่ะ จนถึงตัว เสร็จแล้วปุ๊บ ก็มัดให้แน่นค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จับขึ้นมา ให้ได้พอตึงแขนนะคะ ตึงแค่ไหนก็แค่นั้น ไม่ต้องไปซีเรียสกับชายมันอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ ม้วน จากตั้งฉากอย่างเงี้ย ม้วนให้มันได้ลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ วิธีของเอ็มจะเป็นวิธีที่แบบว่ารวดเร็วไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมายนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยลงไปได้ครึ่งหนึ่งละ ก็จับ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้าเราต้องการโจงกระเบนยาวๆเนี่ย เราไม่ต้อง ไปเหน็บด้านหลังเยอะ แต่ถ้าเราต้องการสั้นๆก็เหน็บให้สูงขึ้นนิดหนึ่งนะคะ แล้วแต่ชอบละกันค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้โจงกระเบนที่สวยงาม แล้วก็จะหาเข็มขัดมาใส่ให้มัน เท่ๆ สวยๆ แล้วแต่จะชอบอะค่ะว่าเข็มขัดแบบไหน เอ็มใช้เข็มขัดง่ายๆ เข็มขัดอันนี้เพื่อนให้มา เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยไหมคะ ขอบคุณค่ะ